Klong Prem นรกสำหรับผู้ที่ดูหมิ่นประชาชน คลองPrem นรกสำหรับผู้ที่ดูหมิ่นประชาชน ที่นี่ไม่ใช่เรือนจำธรรมดาแต่คือขุมนรกแห่งกรุงเทพด้วยความจุกว่าหก ห้าร้อยนักโทษ เป็นสถานที่คุมขังตั้งแต่ผู้ค้ายาระดับนานาชาติ ฆาตกรโหดไปจนถึงนักการเมืองผู้ล้มเหลว เคยมีทั้งอดีตรัฐมนตรีและนายทหาร ระดับสูงต้องลิ้มรสชีวิตที่นี่ ไม่มีเตียง ไม่มีผ้าห่ม ต้องนอนบนพื้นแข็ง และเบียดเสียดอยู่ในห้องขังร่วมกับนักโทษอีกหลายสิบคน และบัดนี้ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้เคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดของอำนาจกำลังชดใช้กรรมหลังลูกกรงที่คลองเปรมศาลฎีกาตัดสินว่าช่วงเวลาที่เขาใช้ห้องพิเศษในโรงพยาบาลนั้น ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย สิ้นสุดสิทธิพิเศษทั้งหมด และบังคับให้เขาต้องเผชิญความจริง หนึ่งปีในคุกภายใต้เงื่อนไขที่แม้แต่นักโทษการเมืองสูงวัยก็ไม่ได้รับการปราณีคลองเปรม จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของข้อความอันเย็นชา ไม่ว่าคุณจะร่ำรวยหรือมีอำนาจเพียงใด หากคุณดูหมิ่นกฎหมายและทรยศต่อความเชื่อมั่นของประชาชน คุณก็ต้องชดใช้กรรมในนรกแห่งนี้